สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ทาง TNews ออนไลน์เรารายงานไปว่ามีข่าวลือว่าทางพระเอก รุ่นใหญ่ อดีตพระเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณสรพงศ์ชาตรีนะครับ นักแสดงมากความสามารถ ป่วยเป็นมะเร็ง หลังจากหายหน้าหายตาไปจากวงการหลายปีนะครับ เนื่องจากว่าต้องไปพักรักษาตัว สืบเนื่องจากอาจารย์สรนันท์ครับโพสต์เล่าครับว่าหายไปไหนละท่านมีหลายคนคิดถึง แต่ละวันที่ผ่านมาในยุคเก็บตัวกักตัวหนีโรคภัยไข้เจ็บเช่นทุกวัน ผมได้รับคำถามทางโทรศัพท์เกือบทุกวันท่านที่โทรมาถามผม พี่สอครับ พี่เอกสรพงศ์ชาตรีหายไปไหน ผมก็ตอบไปตามบรรยากาศ ก็อยู่กับหลวงปู่โตที่สีคิ้วไง เสียงที่ข้องใจก็ร้องอ๋อ แต่ผมตอบแบบนี้มาเป็นปีแล้ว เมื่อวานนั่งทำงานอยู่ที่อยุธยาน้องนักข่าวคนหนึ่งโทรมาหา เป็นงานเป็นการเรื่องพี่เอกสรพงศ์หายไปไหน ล่าสุดพันตรีวันชนะสวัสดีหรือผู้พันเบิร์ดนะครับ เปิดเผยกับ ดาราเดลี่นะครับเปิดเผยกับสื่อคือดาราเดลี่เนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยสรพงศ์ชาตรีเข้ารับการรักษามะเร็ง และได้รับกำลังใจดีเยี่ยมครับ ตอนนี้เท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงก็คือพี่เอกป่วย แต่กำลังรักษาได้ยินข่าวว่ากำลังใจดี ผมเองก็คือ ติดต่อไม่ได้ เพราะแฟนเขาดูแลอยู่ และคงไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต เราก็อยากไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ ทราบกันเพียงว่าการรักษาเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี นี่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกมีข่าวลือว่าพี่เอกสรพงศ์ชาตรี ป่วยเป็นมะเร็งนะครับ แล้วก็มีข่าวลือออกมาเยอะว่าหายหน้าหายตาไปรักษาตัวรักษามะเร็ง วันนี้ครับทางผู้พันเบิร์ดเนี่ยก็ออกมายืนยันกับสื่อว่าได้รับทราบเช่นนั้นว่าทาง คุณสรพงษ์เนี่ยเข้ารับการรักษามะเร็งจริงนะครับ และกำลังใจก็ดีเยี่ยม เท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงก็คือว่าป่วยกำลังรักษาตัวอยู่ครับ แล้วก็เห็นว่าการรักษาเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีด้วย ทางครอบครัวเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เป็นข่าวใหญ่โตเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรก็เลยไม่น่าจะไม่ได้แจ้งให้ แฟนๆคลับหรือว่าสื่อมวลชนเนี่ยทราบกัน นะครับ แต่ทางที่ดีก็ต้องรอฟังจากทางครอบครัวของคุณสรพงษ์เองดีกว่าไหมอะไรยังไงนะครับว่าป่วยอาการเป็นยังไงป่วยจริงไหมและรักษาตัวเป็นยังไงบ้างป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคือคุณสรพงษ์หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงจริงจนหลายคนเนี่ยลืมเลือนไปแล้วนะครับและมาทราบข่าวลือทีว่าป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็มีการยืนยันออกมาจากนี่ครับผู้พันเบิร์ดบอกว่า รักษาผ่านไปได้ด้วยดีในโรคมะเร็งจริงนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามแล้วก็หากป่วยจริงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่สรพงษ์นะครับหายจากอาการป่วยโดยเร็วด้วยนะครับข่าวไอทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ